สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เขาบอกว่าถ้าคิดจะงอนคิดผิด เพราะสุดท้ายแล้วคุณต้องง้อฉันอยู่ดี ซันวงศธรบักลาบอกกล้าดอกเอื้อยแพ้ว เลี้ยงหลาดีป่านนี้กินดีอยู่ดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แถมตำแหน่ง ซี อี โอ จะหาที่ไหนได้อีกในชีวิตนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่เออมองตากันแล้วก็มีความรู้สึกลึกๆข้างในนะครับว่าเออเรายังรักกันอยู่ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเป็นคู่รบกันได้ <laughs> ในเวลาที่ต้องการ ไอ้คู่รบไอ้คู่ตีกันไอ้คู่ซ้อมกันอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วแต่ว่าเออบางคนเขาชอบไงชอบหยุมหัวชอบเล่นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นเรื่องราวดีๆของชีวิตคู่ของแต่ละคน ซึ่งบางคนชอบแบบแนวแบบแรงๆรุนแรงแกล้งกันแบบโอ้โหนะแอดดิวชอบอ่อนโยนครับไม่ได้ชอบรุนแรง <laughs> แล้วก็คิดว่าแพรวพราวกับซันเนี่ยคนไม่รุนแรงหรอกนะเพราะน้องซันเขาเป็นคนที่ฝึกเลี้ยงฝึกสอนมาอย่างดีให้เป็นลูกผู้ชาย ไม่ทำร้ายผู้หญิงแน่นอนนะครับถ้าคิดจะงอนคิดผิดสุดท้ายแล้วต้องง้อฉันอยู่ดีแล้วทำไมล่ะคือผู้หญิงอ่ะมันก็ต้องใหญ่กว่าผู้ชายในเรื่องของการใช้ชีวิตเราให้เขาไปเลยทั้งค่ากับข้าวทั้งเลี้ยงดูลูกนู่นนี่นั่นอ่ะงานต่างๆที่ได้มาน้องซันก็คือจะไว้ใจในตัวผู้หญิงคนนี้มากเลยต้องให้ผู้หญิงเก็บเงินโดยที่พ่อแม่ไม่เคยยุไม่เคยว่าไม่เคยบอกอะไรเลยนะครับถือว่าเป็นพ่อแม่ที่ดีมากๆสำหรับพ่อแม่ของน้องซันแล้วก็แพรวพราวเป็นผู้หญิงที่ดีเช่นกันเป็นลูกสะใภ้ที่ดีที่ไม่ลืมพ่อกับแม่และก็ให้เงินใช้ตลอดนะครับมันเหมือนเป็นการตอบแทนแล้วไอ้ดราม่าที่แบบว่าให้เงินใช้ให้เงินนู่นนี่นั่นพากันมาเกาะไม่ต้องคิดแล้วนะครับเลิกคิดเพราะถ้าครอบครัวแอดดิวเนี่ยไปอยู่ในครอบครัวผู้หญิงที่มีตังเนี่ยการที่เขาจะจ่ายการที่เขาจะมีน้ำใจที่จะให้เราเนี่ยมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วในครอบครัวเพราะว่าเราก็รู้สึกขอบคุณเขาที่คนเราเนี่ยนะต่างคนต่างมาเจอกันมันจะมีฐานะไม่เหมือนกันนะครับน้องซันได้เพราะลงลิเกมีโรงลิเกแล้วก็มี ทุกๆอย่างที่เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อได้นั่นก็คือเรื่องของความสามารถเรื่องของการวางตัวทางสังคมแล้วก็เป็นแฟนที่ดีของแพรวพราวซึ่งแพรวพราวเนี่ยเขาเต็มใจอยู่แล้วนะครับคนมีเงินก็จ่ายไปคนไม่มีเงินก็ต้องช่วยกันสร้างให้มันสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าคนมีเงินสร้างแล้วไม่ช่วยไม่ทำอะไรเลย มันใช้ไม่ได้กับแพรวพราวครับเพราะแพรวพราวเขาช่วยทุกคนนะเนี่ยแหละคือ ซี อี โอ นะแล้วก็มีคนบอกนะครับว่ากินดีอยู่ดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือแถมตำแหน่ง ซี อี โอ อีกจะหาที่ไหนได้ หาที่ไหนได้อีกชีวิตนี้นะครับก็ ซี อี โอ ไงครับคือเจ้าของแต่งงานกันไปเป็นเจ้าของนะครับจดทะเบียนเรียบร้อยก็โอเคทุกอย่างครึ่งครึ่ง half half นะครับไม่เป็นเหมือนคนเก่านะไม่เอานะเพราะว่าเขาคงได้ประสบการณ์อะไรมาเยอะประสบการณ์ที่ทำให้เขาเจ็บเขาจำและเขาต้องเริ่มใหม่กับผู้ชายที่มีวุฒิภาวะและบอกตรงนี้เลยว่าน้องซันเป็นผู้ชายที่หัวดีอะอะเรียกง่ายๆว่าน้องเป็นผู้ชายที่หัวดีคนหนึ่งที่รู้จักกาลเทศะนะครับ รู้ว่าอะไรควรพูดรู้ว่าอะไรที่ไม่ควร น้องรู้ครับน้องฉลาด สุดท้ายแล้วเนี่ยซันไม่ต้องไปอะไรมากมาย นะแพรวๆก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายเช่นกันใช้ชีวิตแบบผัวเมียตามปกติทุกสิ่งทุกอย่างเรามีสิทธิ์เลือกเขาก็มีสิทธิ์เลือกนะครับแต่ปัญหามันก็แค่คาราคาซังในเรื่องของเอกสารเรื่องของที่ดินเรื่องของปมบ้านที่อยู่ในที่ดินของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จบไงเออเราก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆนะให้ความสุขของเราเป็นที่ตั้งนะครับอ่ะและใครเขาก็ อ่าโพสต์รูปนี้ให้เราดูเนี่ยหมายถึงว่าเออเอามาเป็นรูปแพรวๆกับซันจ้องหน้ากันเหมือนจะกินกันเลยอ่ะเออ <laughs> นะครับเหมือนจะกินกันเลยนะโอ้โหน้องซันใส่แม็กด้วยนะครับใส่ รุ่นเดียวกับแอดแอดดูเป็นคนชอบแม็กนะเออใส่รุ่นเดียวกับแม็กรุ่นเดียวกันนะครับเออแพรวๆเขามี taste น้องซันเขามี taste นะครับใส่แม็กด้วยนะอ่ะส่วนความรักระหว่างแพรวกับซันก็ยังคงมีให้กันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมไม่มีแววที่จะจ่อเลิกนะครับแล้วก็ไม่คบกันแน่นอนคือทุกคนคือมีความรักความเข้าใจนะไอ้ที่ไม่ไม่คบกันเนี่ยคือไม่ไม่ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเพราะเขาทั้งสองคนติดกันอย่างก็ตังเมนะครับหมายความว่าแพรวพราวก็ติดซันซันก็ติดแพรวพราวอยู่ด้วยกันก็อ่ะกอดหอมอุ้ยเห็นแล้วมันฟินจังเลยอ่ะทั้งกอดทั้งหอมทั้งจูบทั้งแม่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะเออแพรวพราวมีแฟนหล่อ น้องซันมีแฟนสวยนะครับถึงจะมีลูกติดแต่ วัย สามสิบเจ็ดนะครับ มันก็ไม่ได้แก่อะไรมากมายคือไม่รู้ว่าแอดดิวเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองวัยสามสิบเจ็ดเหมือนแพรวพราว <laughs> นะครับเออเราไม่ได้เข้าข้างตัวเรานะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าสามสิบเจ็ดเนี่ยประสบการณ์ก็พอจะมีแล้วก็ความคิดความอ่านคือเขาเขาก็ดีอ่ะของเขาอ่ะนะเขามีสมองที่ดีแล้วเขามีการทำงานที่ดีคนที่เป็นหัวหน้าคนเนี่ยจะบริหารสมองตลอดนะกินบงกินแบรนด์นะครับแล้วก็ สร้างสรรค์ผลงานออกมา แล้วก็ที่สำคัญคือตื่นเช้า ตื่นเช้าจะคิด create งานออกมาได้ดีมากๆ จะทำรายการจะทำอะไรที่มันมีผลต่อกระแส เช่นแพรวพราวซันตะลุยกินแพรวพราวซันนู่นนี่นั่น มันก็ต้องคือการต่อยอดขององค์กรแสงทองต่อไปนะครับ อันนี้เราเอามาฝากให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ใครมีความเห็นอย่างไรที่จะให้โปรเจกต์ของแพรวกับซันเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับ ลองคิดมาสักตั้งหนึ่งสิลองพิมพ์มาหน่อยสิว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องแม่ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับลิ้นจะพันกันแล้ว <laughs> นะขอบคุณทุกคนเลยที่รักกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟัง ขอบคุณแพรวพราวซันที่มาสร้างความเติมเต็มของหัวใจฟูให้หลายๆคนได้รับฟังกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า